สวัสดีค่ะทุกท่านพี่เล็กพามาเดิน ตลาดสายลมจอยนะคะนี่ ตลาดสายลมจอยนะคะทุกท่านสายลมจอยแม่สายจะมาหาซื้อของน้ำท่วมโอ้ดูร่องรอยการน้ำท่วมนะคะ ทุกท่าน ดูร่องรอยน้ำท่วมนู่น
อันนั้นมันลดลงแล้ว
น้ำลดลงแล้ว น้ำแม่สายลดลงแล้วนะคะ ทุกท่าน อันนี้ รอยน้ำท่วมนะคะ ทุกท่าน เราจะมาหาซื้อของน้ำท่วม <laughs> มาหาซื้อของน้ำท่วมใช่ไหมป้าแดงเหมือนปีนู้นนะเนาะ
ไม่มีสัก เออ
ปีนู้นมันขายถูกใช่ไหมป้าแดง
ใช่
อันนี้ตลาดสายลมจอยแม่สายนะคะ ทุกท่าน หาซื้อลม ฮะ
สองอันร้อย
2 อัน 100
เออ
แต่กะ
สองอันร้อย
เอา
เอาก็ อะไรอย่าง
อะไรอย่างเก่าอ่ะ เอา ผ้ากะ
ใช่เท่านะ
อ๋อ
เรียกว่าอย่าง
นึกว่าลม
เออไม่ใช่ร่มอันแพงอยู่มั้ง
ลมอันเท่าไหร่ วันนั้นโดนหลอกเว้ยอันนั้นซื้อไปมันบอกซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อมันแถมขาเนาะ
โดนมันหลอกแถมขา อันนี้ตัวใดนะ
ทำก็
ตัวใด
อันใหญ่300
อ๋อ
ร้อย ร่ม
ลมมีแล้ววันนั้น
จ้ะ
โดนเขาหลอก ซื้อไปแล้ว300นะคะทุกท่านอันนี้ อันใหญ่อยู่เนาะ
อันใหญ่
300ใหญ่อยู่ แต่ไม่เอาละ ซื้อไปเยอะ
ไปซื้ออัน ก็ได้น่ะ
แว่นตา1 อัน30 บาท4 อัน 100สำเพ็งอันละ15 บาท <laughs> นี่
ถูกกว่ากัน
อันนี้กันแสงด้วย
เออ
20 บาท
เหรอ
25 บาท ถ้ากันแสง25 บาท นี่ลดราคานี่
อืมดีกะ
250กว่ามันไปแจ้งเนาะ
อืม
อันนู้นนะ350นั่นแจ้งอยู่
อืม
ไฟฉาย10 บาท
ร้อย ไหน ไม่ใช่อย่าง
ไฟฉายน้ำท่วมกะ ถามปะล็อกใช้ได้ก็
อันนี้ไฟฉายอย่างไหนเจ้า
ไฟฉายใส่ทาน
อ๋อใช่ทานกี่ก้อนนะ สองไส้ทานสองก้อน
ใช้ทาน2 ก้อน
เออมดทานจ้ะมันไม่ได้ชาติ
อัน10 บาทถูกเนาะไปขาย20 บาทเนาะ ขาย20 บาทได้อยู่ <coughs> เดี๋ยวเดินดูก่อน
ได้อยู่
เดินดูก่อน นี่ไงร้านอย่างเงี้ย ไฟฉายที่ชาร์จ
แก้วขายไฟ อย่าง ดูอ่ะ
เนี่ย ป้าแดงอยาก ดูอันนั้นนะแจ้งนะให้เขาลองดู มาดูผ้าน้ำท่วมนะคะทุกท่าน อันนี้คืออะไรเสื้อ50 บาท 50% อ๋อ เสื้อในเตียวในบอก ผ้าห่ม200อันนี้เท่าไหร่
ไม่บอก
ดูผ้าห่มน้ำท่วมนะคะทุกท่าน พี่เล็กพาเลาะอีกแล้วนะคะทุกท่านพี่เล็กพาเลาะแม่สายอีกแล้วอุ้ยรองเท้าสวยนะ เท้าสวย
ขาเลาะ
รองเท้าสวยผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัวโอ้ซื้อผ้าเช็ดตัวสัก ผ้าห่มผืนละ80 บาทค่ะทุกท่าน
ไหน
ผ้าห่ม80
นี่ราคานี่ลดแล้ว
อันนี้ผ้าเช็ดเท้านะคะทุกท่าน ผ้าเช็ดเท้ายาว
ยาวเนี่ย
ผ้าเช็ดตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้
ผ้าเช็ดตัวผืนละ50 บาทนะคะทุกท่าน
นี่ด้วย
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ พี่เอาสองผืนนะ
50 บาท
ขอถุงดูก่อน 50 บาทจ้ะ
ดีก็
แล้วเอาตัวใหม่ให้พี่
ซับน้ำดีก็
ซักน้ำ
ซับน้ำดีพันรอบได้เลย
อันนี้เฉพาะผ้าปูใช่ไหมคะ
ผืนละ 50 บาท
อันนี้ผ้าปูเซ็ต5 ชิ้นค่ะ
มีตำหนิเหรอ
5 ชิ้น 5 เซต5 ฟุตค่ะ
เออ แบบนี้จะทำไงกัน เห็นไหมคนหมานเดินมา
5 ฟุตราคาหนูหมานมากค่ะ
เนี่ย
ใช่ไหมราคาที่หนูขายมันหมานมาก
เอาสีหาสีน้ำตาลสีอะไร
นั่นมีสีเดียวใช่ไหม
มีสีเดียวค่ะ
มีสีเดียว
อ๋อ เอาสีเดียว
มีสีเดียว แว่นตาค่ะทุกท่าน
คุณเอาคุณ
มีแต่แว่นตา
พันให้ดัง
พันหูดังแล้วบอก พาเลาะนะคะทุกท่าน พาเลาะแม่สายอีกแล้วนี่มาขึ้นเนินกัน ขึ้นเขา
ลูกอมยักษ์อันละ45
ลูกอมยักษ์
โอ้
อุ้ยรถดีกว่า
ต้องปีทางชาติ
<laughs>
ตกใจ
รถมาซั่วๆ มีแต่แว่นตานะคะทุกท่าน มีแต่ผ้าปูนะคะมีแต่ผ้าห่มนะคะ ถูกถูก เครื่องประดับนะคะทุกท่าน ยก
เกาลัดกระเจ้ามาชิมได้นะคะเกาลัดพันธุ์ญี่ปุ่นหวานๆนะเจ้าลองชิมดูก่อนปีบะซื้อบะเป็นอย่างลองชิมดูก่อนเจ้า
เก่าลักกระเจ้าอันนี้เก่าละจาก ฟันไม่ดี3 อัน 100ฟันบดีเนาะ
เงี้ยวว่าไปกินบน
อยากกินข้าวแลมฟืน อยากกินข้าวแลมฟืน อุ้ยชุดสวยค่ะทุกท่าน หวานแหววเลยสีสวยมากเลย ชุดสวยจังเลย ดูกางเกงดิ
อืม
100กางเกง100นะคะทุกท่าน เหมือนกันเนาะ โอ้มาดูแม่สายนะคะทุกท่าน อันนี้ขนาดวันเสาร์เนาะป้าแดงเนาะ
เงียบ
ขนาดวันเสาร์ยังเงียบเลยเนาะ
ใช่
ขนาดวันเสาร์ยังเงียบเลยนะคะทุกท่าน ไม่มีคนเลยดูดิ อย่าว่าแต่ร้านเราเลย มีแต่คนเดิน มีแต่คนเดิน มีแต่คนเดินนะมีแต่แม่ค้านะคะทุกท่าน อันนี้คือตลาด แม่สายนะคะ ชายแดนแม่สายนะคะทุกท่าน มีแต่แม่ค้านะคะ แมวหมา
หมา
หมา หมา ของเล่น
ของเล่น
ลงแล้วนะคะทุกท่าน เดินกลับแล้ว
อะไร
ไหน ไอ้มันหนึบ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  มันเทศเนี่ยมันเขาไปเชื่อมให้มันเหนียวเหนียวแล้วก็เป็นมันหนึบ
เป็นน้ำตาลนะเนาะ
มันหนึบ
ใช่ไหม
กินแล้วติดเคี้ยว
เคี่ยวเป็นกลางอ่ะ
ติดเคี้ยวติดกลาง อุ้ยตะกร้าหวายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกท่าน ตะกร้าหวายสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ขนาดเขาจัดงานยังไม่มีคนเลยเนาะ ขนาดเขาจัดงานยังไม่มีคนเยอะเลยนะคะทุกท่าน มาดูชุดสวยๆนั่นเลยเพนสีผ้าทอ
อืม
ชุดสวยๆนั่นเลยเนี่ย
เก่งงาม
ใส่ไปไหนนะ ชุดงามๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกท่าน โอ้ชุดนี้สวย ชุดนั้นสวยนั่นน่ะ
เนี่ย เนาะ
นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
แปลก
ไฮไลท์นี่ชุดนี้ ชุดนี้สวยนะคะทุกท่าน
แต่ปีใหม่
ใส่ปีใหม่ ปีใหม่เมืองเฮาก็ไปด้วยกันเนาะ
อืม
มีแต่ผ้าเมืองเนาะ
อืม
มีแต่ผ้าพื้นเมืองนะคะทุกท่าน สนใจอันใด จะหยุดสิ179 149 100มีแต่ผ้าถุงอันนี้ผ้าถุงนี่งามว่ะ โอ้ผ้าถุงงามๆทั้งนั้นเลย ผ้าถุงงามๆขอบคุณนะคะทุกท่านพี่เล็กพามาชมผ้าสวยสวยงามๆนะคะ
เดียวสำเร็จ
มีแต่ผ้าสวยๆนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กนะคะ